นี้ศาลมีนัดอ่านคำพิพากษานะครับคดีของกปปสชุดเล็กมีจำเลยทั้งหมดเนี่ย7คนนะครับโดยทางอัยการคดีพิเศษ4เนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้อง ซึ่งศาลเนี่ยวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับก็มีการตัดสินดังนี้นะครับจำเลยที่1เนี่ย กระทำความผิดกรรมเดียวแต่ว่าผิดกฎหมายหลายบทให้ลงโทษข้อหานักสุดนะครับมั่วสุมตั้งแต่10คนขึ้นไปพิพากษาจำคุก6เดือนโดยไม่รอลงอาญาครับ ส่วนจำเลยที่4ก็คือคุณตันนะครับจำคุก9เดือนปรับ 40,000 บาทคุณอุทัยคุณนิติธรจำเลยที่2 3เนี่ย5กระทงครับ คนละ5ปี9เดือนปรับ 200,000 ส่วนคุณผานสุวรรณครับแล้วก็คุณประกอบกิจจำเลยที่5และจำเลยที่6เนี่ยศาลก็พิพากษาให้จำคุกครับ4ปี9เดือนและปรับคนละ 180,000 บาท แต่ในส่วนของจำเลย2 3 4 5 6เนี่ยไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนนะครับศาลก็ให้รอลงอาญาไว้2ปี